ลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีญะอะลานามินอุมมะติมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ อัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาซัยยิดินามุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนา อินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีม ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี ร็อบบิยัสซิรวะลาตุอัสซิร ขอความรักความเมตตา ความกรุณาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงได้มีจงได้ประสบ แด่ท่านพี่น้องผู้ร่วมรับฟังทุกๆท่าน อัลฮัมดุลิลละห์ครับ ก่อนอื่น ต้องขอชุกร ต้องขอขอบคุณ ในเนียมัตในความโปรดปรานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงมอบได้ทรงประทานให้กับเราท่านทั้งหลาย ให้เราได้มีโอกาสมีลมหายใจ มีชีวิตมาจนถึงเดือนรอบิอุลอาวัล ซึ่งเป็นหนึ่งในเดือนที่มีความสำคัญ นั่นก็คือเป็นเดือน แห่งการประสูติของท่านบรมศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านพี่น้องผู้มีศรัทธาที่รัก จากโครงการที่เกิดขึ้นที่มัสยิดท่าอิฐ นะครับที่เราได้มีการอ่านประวัติ ของท่านบรมศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในตอนเป็นตอนๆนะครับมาจนถึง ในตอนนี้นะครับ ซึ่งจากตอนที่ผ่านมานะครับตอนที่ผ่านมาก็จะเป็นตอนที่เกี่ยวข้องกับในขณะหรือในเหตุการณ์ที่ท่านนบีได้ ออกจากถ้ำ นะครับและท่านได้ไปแวะพักนะครับที่ ตำบลกุบะ พร้อมกับท่านนบีก็ได้สร้างมัสยิดนะครับที่นั่น ซึ่งนับได้ว่าเป็นมัสยิดแห่งแรกของอิสลาม อันนี้ก็เป็นความเดิมจากตอนที่แล้วนะครับ ก็มาเข้าสู่ ในตอนนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะพูดถึง นะครับจะพูดถึงขณะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เดินทางออกจากกุบะ และมุ่งหน้า ไปสู่มะดีนะห์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เดินทางออกจากกุบะ นะครับหลังจากที่ท่านได้พำนักนะครับเป็นระยะเวลา สามถึงสี่ วัน นะครับท่านก็ได้มุ่งหน้า นะครับมุ่งหน้าไปสู่มะดีนะห์ ซึ่งชาวเมืองมะดีนะห์นะครับเราเรียกว่าชาวอันซอร นะครับเราเรียกว่าชาวอันซอรคือผู้ให้ความช่วยเหลือก็ได้มาห้อมล้อมท่าน นะครับได้มาห้อมล้อมท่าน นะครับโดยสภาพของพวกเขานั้นสะพายดาบนะครับ ที่สะพายดาบเนี่ยไม่ได้ใช่ว่าจะมารบราฆ่าฟันกับท่านนบีนะครับ แต่เป็นการแต่งตัวอย่างเต็มยศสะพายดาบเพื่อที่แสดงออกถึงความยินดี แสดงออกถึงความปลื้มปิติ นะครับแสดงออกถึงความดีใจที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เดินทางมานะครับ แต่ในระหว่างทาง นะครับในระหว่างทางที่จะไปสู่มะดีนะห์นั้น ท่านนบีก็ได้เดินทางไปถึงนะครับถึงชุมชนของบานีซาลิมบินเอาฟ นะครับท่านก็ได้รับบัญญัติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเรื่องของการละหมาดวันศุกร์ นะครับท่านนบีก็ได้หยุดพักแล้วก็ทำการละหมาดวันศุกร์ที่นั่นนะครับพร้อมกับบรรดามุสลิมีนที่อยู่ที่นั่น นะครับและนี่ก็คือถือว่าเป็นการละหมาดวันศุกร์นะครับวันศุกร์แรกของอิสลาม และรวมไปถึงการคุตบะห์ นะครับการคุตบะห์ของท่านนบีก็ถือว่าเป็นคุตบะห์แรกของอิสลามเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นเมื่อท่านนบี ทำการละหมาดวันศุกร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ออกเดินทางต่อนะครับ เดินทางต่อไปนะครับ เมื่อใกล้จะถึงมะดีนะห์นะครับก็มีชาวมะดีนะห์ นะครับมีชาวมะดีนะห์ออกมาต้อนรับท่านนบีนะครับเรียงรายกันออกมาต้อนรับท่านนบีเลยไม่ว่าจะเป็นเด็กไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับหรือแม้กระทั่งทาสนะครับก็ออกมาต้อนรับท่านนบี นะครับต่างออกมาต้อนรับท่านนบีเมื่อเห็นท่านนบีนะครับเมื่อเห็นท่านนบีทุกคนก็ต่างขับลำนำออกมานะครับในการต้อนรับนะครับที่เราคุ้นหูกันที่เราได้ยินกันก็คือปอลาอัลบาดรุอะลัยนามินซานียาติลวะดา วะญะบัชชุกรุอะลัยนามาดา ลิลลาฮิดา อัยยูฮัลมาบอูซุฟีนาจิตบิลอัมริลมุตอที่เราคุ้นหูกันนะครับก็ต่างออกมาขับลำนำออกมาร้องอันนาชีดกันด้วยความดีอกดีใจ นะครับ ซึ่งตัวเนื้อความนะครับถ้าเกิดลองมาแปลเป็นภาษาไทยนะครับปอลาอัลบาดรุอะลัยนานะ จันเพ็ญนะครับดวงจันทร์จันเพ็ญได้ปรากฏเหนือตัวของพวกเราแล้ว นะ มินซานียาติลวะดามาจากไหนมาจาก หุบเขาอัลวะดา วะญะบัชชุกรุอะลัยนาเราท่านทั้งหลายเนี่ย เป็นไงจะต้องมีหน้าที่ที่จะขอบคุณชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาดา ลิลลาฮิดาตราบเท่าที่ยังมีผู้ที่ขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อายุฮัลมาบอูซูฟีนา โอ้ท่านผู้ถูกแต่งตั้งในหมู่พวกเราก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะจิตาบิลอัมริลมุตอ นะท่านได้นำมาซึ่งคำสั่งที่ควรได้รับการตออัตได้รับการเชื่อฟัง นะก็บรรดาเด็กบรรดาสตรีบรรดาทาสบรรดาผู้หญิงผู้ชายต่างออกมาต้อนรับท่านนบีแล้วก็ต่างมาร้องขับลำนำอานาชิดอันนี้นะครับด้วยความดีอกดีใจนะครับความดีอกดีใจในการมาของท่านนบีนะครับในการอพยพมายังมะดีนะห์นะครับ และเมื่อเข้าสู่มะดีนะห์นะครับเมื่อเข้าสู่มะดีนะห์นบีเข้าสู่มะดีนะห์สิ่งแรกนะครับสิ่งแรกที่ท่านนบีทำเลยก็คือการเลือกสถานที่นะครับการเลือกสถานที่อะไรการเลือกสถานที่ที่อูฐนะครับเดินไปและไปหยุดพร้อมกับย่อตัวลงนอนนะนบีจะเลือกสถานที่ที่อูฐนะครับไปหยุดแล้วก็ย่อตัวลงนอนเพื่ออะไรเพื่อทำการสร้างมัสยิด อ่าเพื่อทำการสร้างมัสยิด ซึ่งปรากฏว่า อูฐได้ไปย่อตัวลงนอนในสถานที่ที่เป็นกรรมสิทธิ์ของเด็กชายชาวอันซอรสองคน นะท่านนบีก็ได้ไปเจรจานะครับไปเจรจาเพื่อที่จะทำการซื้อที่นะเพื่อที่จะทำการซื้อที่นั้นเพื่อที่จะสร้างมัสยิด แต่ปรากฏว่าเด็กชายสองคนนั้นก็ไม่ยอมนะครับเด็กชายสองคนนั้นยินดีที่จะอุทิศนะครับอุทิศที่นะครับอุทิศที่นั้นเพื่อที่จะทำการสร้างมัสยิด แต่แล้วในที่สุดนะครับท่านนบีก็ได้ซื้อนะครับซื้อที่นั้นนะครับด้วยกับเงินของท่านอบูบักร แล้วก็ท่านนบีก็ได้เชิญชวนนะครับเชิญชวนบรรดาชาวมะดีนะห์พร้อมกับชาวที่อพยพไปนะครับผู้อพยพเราก็จะเรียกว่าชาวมุฮาญิริน นะทำการสร้างมัสยิดนะครับด้วยกับวัสดุอุปกรณ์ที่มีในสมัยนั้นนะครับเป็นการสร้างมัสยิด ที่เกิดขึ้นที่มะดีนะห์ นะครับและปรากฏว่าเมื่อท่านนบีได้เข้าสู่มะดีนะห์แล้วนะท่านนบีผ่านไป บ้านหลังใดนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังใดในมะดีนะห์ ไม่มีบ้านหลังใดเลยที่ชาวอันซอรนะครับที่เมื่อนบีผ่านไปแล้วเขาจะไม่เรียกร้องเขาจะไม่ขอร้องให้ท่านนบีพำนักอยู่กับเขา นะปรากฏว่าทุกหลังที่ท่านนบีผ่านไปนะทุกหลังที่ท่านนบีผ่านไปชาวอันซอร ก็ได้เรียกร้องก็ได้ร้องขอต่อท่านนบีนะว่าให้ท่านนบีมาพักมาพำนักอยู่กับเขา แต่ปรากฏว่าท่านนบีก็ได้เลือกที่จะไปพำนักอยู่กับท่านอบีอายุบอัลอันซอรี นะครับ ดังนั้น ชาวอันซอรเนี่ยจะมีความรักนะครับมีความรัก มีความห่วงใยต่อชาวมุฮาญิรินเป็นอย่างมาก นะครับ จนกระทั่งพวกเขาเนี่ยจะยื้อแย่งกันนะครับจะยื้อแย่งกันที่จะ ตกลงให้ชาวมุฮาญิรินมาพักอยู่กับเขา จนกระทั่งจะต้องมีการตัดสินกัน ก็เลยตัดสินให้มีการจับฉลาก นะมีการจับฉลากจับฉลากยังไง จับฉลากเลือกว่าชาวมุฮาญิรินคนใดจะได้ไปอยู่กับชาวอันซอรคนไหน นี่คือความรักเขายื้อแย่งกัน นะครับยื้อแย่งกันขนาดที่จะต้องตัดสินด้วยการจับฉลาก ดังนั้นไม่มีชาวมุฮาญิรินชาวอพยพคนใดเลยที่จะไปอยู่กับชาวอันซอรเว้นไว้ด้วยแต่การจับฉลาก นะจับฉลาก เลือกว่ามุฮาญิรินคนนี้จะได้ไปอยู่กับชาวอันซอรคนไหน นะครับไม่มีการ ชาวอันซอรไม่มีการ เกี่ยงนะครับไม่มีการเกี่ยงไม่มีการรังเกียจต่อชาวมุฮาญิรินแต่อย่างใดเลย นะครับและสุดท้ายนะครับหลังจากนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้สร้างความเป็นอูคูวะ นะครับอูคูวะติลอิสลามียะห์นะครับได้สร้างความเป็นพี่น้องนะครับได้สร้างความเป็นพี่น้องระหว่างชาวอันซอรกับชาวมุฮาญิรินซึ่งเรียกว่าเป็นพี่น้องในอิสลาม นะครับและได้ให้หัวใจของพวกเขานั้นหล่อหลอมรวมกันเป็นหนึ่งนะครับหล่อหลอมหล่อหลอมรวมกันเป็นหนึ่ง นะสร้างความรักนะครับระหว่างชาวอันซอรกับชาวมุฮาญิรินนะครับจน หัวใจของเขาผูกพันกันหล่อหล่อหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว นะครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อท่านนบีได้อยู่ที่มะดีนะห์นะครับเมื่อท่านนบีได้อยู่ที่มะดีนะห์เป็นระยะเวลาพอสมควร นะครับอยู่จน ได้รับความปลอดภัยจากชาวมะดีนะห์ชาวอันซอรอยู่จนตั้งรากฐานพอที่จะมั่นคงแล้ว ท่านนบีก็ได้ส่งบุคคลนะครับที่จะ ไปนำครอบครัวของท่านนำครอบครัวของท่านที่ไหนล่ะที่มักกะห์นะซึ่งยังตกค้างอยู่ที่นั่นนะให้อพยพมาสู่มะดีนะห์ นะครับซึ่งในการนี้นะครับท่านอับดุลลอฮ์บุตรของท่านอบูบักรก็ได้เดินทางอพยพมากับครอบครัวของท่านนบีด้วย นะ ซึ่ง จะปรากฏว่าบรรดาชาวมุชริกีนนะครับพวกที่ปฏิเสธศรัทธาพวกที่ตั้งภาคีทั้งหลายที่อยู่ที่มักกะนั้น ได้ห้าม นะได้มาห้ามบรรดามุสลิมที่อ่อนแอนะครับบรรดามุสลิมที่ไม่ถูกให้ความช่วยเหลือเนี่ยที่ยังตกค้างอยู่ที่มักกะเนี่ยห้ามไม่ให้ออกเดินทาง ห้ามไม่ให้อพยพนะครับและก็ได้ทำการทารุณ นะครับได้ทำการลงโทษได้ทำการกลั่นแกล้งทำการทารุณอย่างหนัก และเมื่อข่าวนะครับเมื่อข่าวได้มาถึงอย่างท่านนบีว่า พี่น้องนะครับที่ยังตกค้างอยู่ที่มะดีนะห์เนี่ยถูกทารุณถูกรังแกถูกห้ามไม่ให้ออกเดินทางมา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้วิงวอนวงทำการดุอาวิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับพวกเขาในละหมาด นะก็คือละหมาดวิเตรนะครับแล้วก็ละหมาดซุบฮี นะนบีทำการวิงวอนขอขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในละหมาดวิเตรแล้วก็ในละหมาดซุบฮีและนี่แหละเรียกว่าเป็นอัซอนนะครับหรือว่าเป็น จุดเริ่มต้นของการดุอากุนูตนะที่เราดุอากันทุกๆวันนี้ นะเมื่อนบีทำการวิงวอนขอนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงตอบรับดุอานะครับ หลังจากนั้น ปรากฏว่าชาวมุฮาจิรีนนะครับผู้ที่อพยพมานั้น นะที่อยู่ที่อาศัยอยู่ที่มะดีนะห์นะครับ ก็สืบเนื่องจากการจากบ้านเกิดเมืองนอนมานะสภาพอากาศสภาพแวดล้อมที่มักกะฮ์ก็แตกต่างนะครับแตกต่างจากสภาพอากาศสภาพแวดล้อมที่มะดีนะห์ก็ทำให้ชาวมุฮาจิรีนที่อพยพมานั้นเกิดล้มป่วย นะเกิดการล้มป่วยเป็นจำนวนมากอาจจะด้วยกับการไม่คุ้นชินนะครับไม่คุ้นชินกับสภาพอากาศที่ที่มีอยู่ในมะดีนะห์ นะครับก็เลยนะครับท่านนบีมุฮัมมัดเมื่อ รู้ว่ามีการเจ็บป่วยมากนะครับในบรรดา ชาวมุฮาจิรีนที่อพยพมาท่านนบีมุฮัมมัดก็ได้ขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าให้ โรคร้ายให้การเจ็บป่วยนั้น นะครับหมดไปนะครับหมดสิ้นไปและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จบนะครับก็ได้ได้ ให้โรคร้ายนั้นจบไปนะครับตอบรับดุอาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อันนี้ก็เป็นการสิ้นสุดนะครับ ใน เรื่องในส่วนที่ผมได้รับผิดชอบนะครับก็เป็นการจบในส่วนของคูลาซอนูรุนยากีนในเล่มที่หนึ่งด้วยนะครับ ท่านพี่น้องผู้มีศรัทธาที่รักครับ เราจะเห็นได้ว่าการ อพยพหรือการฮิจเราะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น เมื่อท่านไปหยุดหรือท่านไปพำนักณที่ใด นะท่านจะทำการสร้างมัสยิดนะท่านจะทำการสร้างมัสยิด นั่นแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของมัสยิดในอิสลาม นะมัสยิดนับได้ว่าเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งอารยธรรมอิสลามนะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับเป็นจุดที่สร้างการหลอมรวมชุมชนให้มีความเข้มแข็ง นะเป็นศูนย์รวมของจิตใจ นะครับเป็นศูนย์รวมของจิตใจคนมุสลิมนะครับแล้วก็เป็นศูนย์รวมของแหล่งจริยธรรมอันดีงาม นะเป็นจุดที่สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน ดังนั้นในปัจจุบันเราจะต้องนำบทเรียนที่เราได้นะครับจากการฮิจเราะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาเป็นบทเรียนที่สร้างนะครับสร้างสถานการณ์ปัจจุบันที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ย ให้มัน ให้มันสอดคล้องนะครับให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วางไว้กับพวกเรา ประการต่อมาที่เป็นบทเรียนที่ถอดจากบทเรียนที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนั่นก็คือ การสร้างความเป็นพี่น้อง ระหว่างชาวอันซอรกับชาวมุฮาจิรีนนั้น นับได้ว่าเป็นภาพอันชัดเจนนะครับที่แสดงออกให้เห็นถึงความเป็นมนุษยธรรม ความยุติธรรมต่างๆในอิสลามรวมไปถึงจริยธรรมคุณงามความดีที่เกิดขึ้น ท่านพี่น้องครับลองนึกดูว่าชาวมุฮาจิรินนะครับชาวมุฮาจิรินคือใครชาวมุฮาจิรินเป็นใคร ชาวมุฮาจิรินคือผู้ที่ยอมสละ นะครับยอมสละทรัพย์สินของตัวเอง ยอมสละถิ่นฐานมาตุภูมิของตัวเอง ยอมสละ แม้แต่บ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองทรัพย์สินที่ตัวเองมีอยู่เพื่อที่อพยพไป นะครับตามคำสั่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อพยพจากมักกะฮ์มาสู่มะดีนะห์ และดูชาวอันซอรชาวอันซอรคือใครชาวอันซอรเรียกได้ว่าเป็นผู้ให้ความช่วยเหลือเพราะว่าชาวอันซอรคือผู้ที่มีฐานะมั่นคงนะครับนะมี ทรัพย์สินนะครับมีที่ดินมีบ้านอยู่นะครับ ดังนั้นเมื่อเราได้ เห็นการสร้างความเป็นพี่น้องที่ท่านนบีมุฮัมมัดได้สร้างขึ้นจะเห็นได้ว่าเมื่อความเป็นพี่น้องได้สุถูกสร้างขึ้นนั้นแต่ละคนนะครับชาวอันซอรมีทรัพย์สินมีบ้านมีที่พำนักอยู่ก็แบ่งปันนะครับแบ่งปันซึ่งบางคนก็แบ่งปันส่วนหนึ่งบางคนก็แบ่งปันครึ่งหนึ่ง จะเห็นได้ว่านี่แหละคือความยุติธรรม นี่แหละคือมนุษยธรรมที่เกิดขึ้นในอิสลาม เป็นจุดเริ่มต้นเป็นสิ่งที่แสดงออกให้เห็นได้ชัดเจน ดังนั้น เมื่อเราได้พูดคุยนะครับถึงประวัติศาสตร์นะครับของท่านบรมศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเราก็จะต้องนำเอาบทเรียนที่ได้นะครับนำเอาบทเรียนที่ได้มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของพวกเรา เพื่อที่เราท่านทั้งหลายนั้นจะได้ประสบความสำเร็จในแนวทาง นะครับที่บรมศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วางไว้ ครับในท้ายที่สุดนี้นะครับ ประวัติศาสตร์ในตอนต่อๆไปจะเป็นยังไงก็ต้องขอให้ ท่านพี่น้องได้ติดตามรับฟังต่อไปนะครับสุดท้ายนี้ในเดือนอันประเสริฐนี้เดือนรอบิอุลอาวัลก็ขอเน้นย้ำพี่น้องนะครับได้โปรดรำลึกถึงประวัติศาสตร์ของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำการพูดคุยนะครับแล้วก็ทำการ ศอลาวาตต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เยอะๆนะครับเพื่อที่เราท่านทั้งหลายนั้นจะได้เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จทั้งในโลกดุนยานี้และในโลกอาคิเราะห์ ครับสุดท้ายนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับและอย่าลืมติดตามในตอนต่อๆไปนะครับวะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์